หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ พุ่มจิตครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Bavonchaikun Saekhow ครับ อันนี้จะมาถอดประกอบแร็คครับ เลย ไม่ได้กูถอด ใส่น้ำมัน
22 22 22.
ใส่น้ำมันได้ใช้ได้ปะ เบอร์ 14 ปะ
ใช่ ต้องใส่น้ำมัน
มือไวด้วย นี่ช่างฝีมือนะครับผม สองคน ไม่ธรรมดานะครับ
ชิมิชิมินะครับ ชิมิโตะนะครับ
ไปถอดฝั่งโน้นดิ
ชี้ดิ ไม่บอก เหี้ย ก็ไม่รู้ใครเป็นอะไรบ้าง อยากรู้อะไร
ที่ในอุปกรณ์นะพี่ มีชื่ออะไรบ้างอะ
เฮ้ย มาคนละยี่ห้อกันนะ แล้วเบอร์ 4 ของกูไปไหนไม่รู้
แป๊บ แป๊บ แป๊บ
ตอนที่กูถ่ายรูปไว้
จะหายไง หายไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่ากลุ่มกูมีรูปแล้วอะ หายเพราะกูก็เก็บครบได้แล้วเพื่อน
แต่เบอร์ 4 คนละเบอร์ ไอ้คนละยี่ห้อ
นั่นแหละงานเข้าแล้ว ต้องไปตามหาแล้วลูกพี่ผมว่า
อยู่แค่สี่โต๊ะนะ
อุ้ย น่ารักอะ
สี่โต๊ะนี่แหละ
อุ้ย น่ารักอะ
น่ารักขนาดนั้นเลย น่ารักอะ
ตามไปดูดิ อุ้ย น่ารักอะ
ตามไปดูบ้าอะไร ถ่ายวิดีโออยู่
อุ้ย ไม่ต้องถ่ายแล้ว เลิก
เดี๋ยวยืมสอบก่อน เอาไปไหนแล้ว ยืมสอบก่อน
ไปดู โอ้ สอบอยู่
ข้าสอบก่อน
สอบอยู่
ข้าสอบอยู่
ใจเย็น
ไหนที่สอบ
บอส ทำอะไรเพื่อน
มาทำเพื่อน ข้าไม่เกี่ยว
ถ้ามันมีอยู่
14 ยังมีสองตัวเลย กูก็งงเหมือนกัน
ไหน 14 ไหน เออ นี่ของเรา
นี่ของเรานี่นะ ใส่ชุดสอบเป็นคู่ จะจัดกลุ่มให้
มันอยู่กลุ่มไหนอ่ะ อยู่กลุ่มกูก็ได้
พอดีไอ้มาอยู่กลุ่มข้า
คู่กับ ไอ้รั่ว ให้รั่วทำ เองก็คอยช่วยมันจับให้รั่วทำได้
ตี
รั่ว กูมึงอ่ะ
มือเปล่าเลย
เนี่ยการยิง เออมึงกูมา
มึงจะเอาอะไรอ่ะ เอาอันไหนล่ะ อย่างนั้นพูดไง
พูดอะไรพี่
ลุกมาแหลก
กัน PM 2.5
ใช้
สอบอยู่เพื่อน
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
แป๊บเหี้ยก็เรียกแป๊บเลย ผ่าการท่อน้ำมัน
เอาปากดูดิ
ไม่เอา
เอาฟันกัด
เฮ้ยแป๊บนึง
สอบ
ใจเย็น
อะไรกัน
สอบอยู่ครับ
แหวนรอง สูบแหลก
นี้
เออ บอก
ให้มายืมตัวเองมั้งนี่เขียนชื่อยัง
ไป
บอก
ใครใช้อยู่แป๊บนึง
มาเพิ่งมาใช่ไหม
เออแยก
เยี่ยแพ้กูแล้ว
เทพอาจารย์ เดี๋ยวผมให้มันอยู่กับผมนะฮะให้มันอยู่กูกับผม
สนใจยากเลย อยากคนที่ไม่เป็น ได้ฮะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวพี่คอยกระซิบให้ผม
ไอ้นี่เดี๋ยว
ได้เดี๋ยว
ไม่ได้ปะ
มันหยุดไว้อย่างหยุดวิดีโอ
stop วิดีโอเหรอ อันนี้กดต่อ ไม่ต้องกดอาคลิปใหม่นะหมายถึงให้กดปุ่ม stop ไปนั่นนะ
เอาเพื่อน รอครับ
สอบยัง แล้วรออะไร มึงก็ทำไงกูก็สองคนไง ทำไงกูก็สองคน ไอ้เหี้ย เหี้ย
สุดแล้ว
อ่า
เหี้ยนี่ก็อยากจะสอบเหี้ยนี่ก็หนีทำไม่เป็นแบบนี้
เฮ้ยพี่ช่วยกดช่วยนี้กดหน่อยดิ
นั่นไงถ้ามึงทำ ออกแล้ว ว่างๆไม่สอบไปสัก โทรหามันดิ
ใครอ่ะ เขียนละ
เออ พอไอ้เหี้ยนั่นเลย
อยู่ซ่องเนาะ ของมันยากนะ
ตอนนี้ไม่ต้องใช้นี่ ไม่ต้องเอาต้องเอานี้เลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ดึงออกได้เลย
หมุนหมุนหมุนนะ ดึงหมุนหมุนนะ
เฮ้ย แทกกับมือก็ได้ ไม่พออันนี้ตอก
เอาไปให้ถือนี่ครับ
ช่างชำนาญการนะครับ โอเคครับชื่อชิ้นส่วนครับผม
ต่อไปที่ส่วนครับ นี้เป็น สายน้ำมัน ของแรกครับ
เอามาแรก
แล้วก็อันนี้ยางกันฝุ่นครับ
คุณครับ
อย่ามากด อันนี้
มากไหม
ลูกหมากแรกครับ เรียกว่า แรกภาษาช่างก็ไม้ตีกลองนะ
เออลูกหมาก
นี่
ลูกหมากกันชัก
ลูกหมากกันชักครับ
บอกเหล็ก
กระบอกแรกครับ
กระบอกแรกครับ
แล้วก็
นี่ก็บอก
กระปุกไอ้สัตว์กระปุก
เอ้ยอันนี้กระปุกแหลกครับ เนี่ย ที่อุดกระบอกแหลก นี่กระบอกแหลก
แล้วก็
แกนลูกสูบเหล็ก
แกนลูกสูบแรกครับ
แกนลูกสูบแหลกครับ
แล้วมันมีตีนนี่ด้วย
แล้วก็ซีลน้ำมัน
ลูกยางกระบอก
ลูกยางกระบอก แค่นี้ครับประกอบ
ประกอบแล้วนะครับ เมื่อกี้สะดุดเล็กน้อยครับเน็ตไม่ดี
ตุกกระตุกนิดหน่อยฮะ
กระตุกนิดนึงครับ
แต่กูจำได้ถ่ายวิดีโอไม่ใช่เน็ต ต่อกับพื้นนะ
เนี่ยต้องเอาไปลงงัดให้นั่นเข้าไปหน่อย
อันนี้ก่อน
แล้วก็ดัน
มานี่เนาะ ที่ทำ
นะทำพื้น
ลงแล้วลงแล้ว
ไม่ต้องใช้ความรุนแรงครับ
อ่อนโยนไม่เป็น อ่อนเป็นก็จนจุดซ่อนเร้นอย่างเดียวครับ
น็อตทำอะไรนะทำแบบไอ้นั่นอะไอ้ท็อปอะ
ไม่ได้
ได้เห็นท็อปทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ขันน็อตคาดนะเฮ้ยบอกก่อน
เราให้ยาไปนี่ไปเรื่อย
ได้ปะเราค่อยๆขยับ
ตอนนั้นที่มันเข้ายัง
ค่อยๆขยับดีกว่าเดี๋ยวน็อตคาด
ไอเนี่ยเข้าแล้ว
น็อตคาดได้งานเข้า
ใช่
เอาไปที่22ขยับแกนหน่อย
มันเข้าแล้ว แกน เข้าง่ายว่ะ
อะไรอยู่บน
อยู่ในรู
ไม่อะไรอยู่บน
เอ้แบนอยู่บน ด้านที่เป็น
เออ นั่นแหละเข้า
หลุมเข้าลง
อีเวนต์ไปไหนวะ
แบนอยู่ในรูก็
ไอ้ท็อปมันใส่ไม่ถูกวิธี
ใส่น้ำผิดป่ะ
น้ำผิด
โทษที ไอ้กัสกัสหมุนวนหมุนหมุนนะ เดี๋ยวค่าเสียค่าไหม มือสั่นหมดแล้ว ปกติไม่ทำเนี่ยชักว่าวบ่อย
ใคร
ฮะ
ใคร
ปกติอะไอเนี่ยไม่ค่อยขัดหรอกชักว่าวบ่อยอย่างเดียว
ใครวะ
ฮะ
มึงอะ
มึงไง
อืมปั่นจะ แล้วมึงขันอยู่จะเป็นใครวะ ไอ้บาง
ขันก็ต้องเป็นไก่ดิ
เอกเอกเอกสวัสดีครับเอกเอกเอก
อ้าววันนี้มันอยู่บน
ใส่
ดูค่าด้วยหลอดเลยที
มาดิ
สิวไหนวะ กลางกระบาลเลย
มาดิ
เอาจริงๆแทงอย่างเงี้ยก็เจ็บนะเชื่อว่ะเผลอๆแล้วแทงแบบดีๆอ่ะทะลอกเลย เชื่อว่ะ
แล้วมึงจะแทงทำไมอะ
ก็มึงบอกมา
ไอเด็กเฮอรอด
ก็มึงบอกมาดิ
เธอหมวยมากกว่า
ไม่เคยเห็นรอดเหรอชีวิตนี้มึงเกิดมา
เคยเพิ่งเกิดมาเคยใช้เป็นครั้งแรกนะ ใช้ยังไงไม่รู้ ไหนขอลองเล่นนี่นะเฮ้ยแบม ทางนี้ เออ
มึงให้มันอัดคลิปก่อนสิ
ไอ้เหี้ยไม่หนุกว่ะเล่นอันเนี้ยไอ้เหี้ย เล่นเป็นปากกาแทนดีกว่า
รู้รอด
เฮ้ยอะไรกูเล่นอยู่
เขานิ้วกูหมดเลยอะ
อย่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหวีอยู่ไหนวะ บอส
เจมส์ สิวขึ้นโคตรเร็วอะ
เอาดีขึ้นแล้วเหรอ เรียบร้อย หน้าโคตรบางไอ้เหี้ย
ไวจัด
มึงไปล้างยัง อ้าวไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่ล้างไอ้เหี้ย เนี่ยแป๊บก็มี
ไอ้เหี้ยหน้าพัง
นี่นะน้ำมันเปื้อนขากูนี่ขากูขาดเลยกัดขากู
เลย
ชื่อไม่กี่อย่าง
เอาให้กู
ทำไมมันไม่ไปวะ เฮ้ยมึงเข้าเรียนเข้าไปด้วยกัน
เนี่ยเขาอาจารย์เขาได้อ่านอะไรกูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
อ๋อ
ประมาณ8-9 อย่าง
แล้วใส่อะไร
ไอ้เหี้ยเฟิร์สมาเช้ากู
แน่นจะมือไม่หลุดเลย
กูหวีไปหวีมาไอ้เหี้ยแม่งเอามีดเข้าหัวไอ้เหี้ยเลือดออกผมก็ไม่รู้แสบยังแสบอยู่ แทงแม่ง
คุย
นี่
ไม่รู้อยากรู้อะไร
ใจข้างหลัง
รุ่นใหญ่อะ
ก็แทงตรงนี้ทีเดียวแหละ ตรงนี้ดีกว่า
ใส่อะไรวะ
ลองไหม
ฆ่ากูเลยอะ
มึงว่าเข้าป่ะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าหรอก
เมตรหัก
เออไหนลองไหม
ตัวนั้น
ครับ
มึงเลือก
อยากรู้เหมือนกันคอกับมีดไหนแข็งกว่ากัน
เหี้ยไม่ได้พกมาว่ะไม่หรอ
เขาบอกว่าข้างในจะเป็นวาล์ว
กูยังปล้นลูกพี่เครียดกูอยู่ โอ้ย โอ้ยรอดมึงจะฆ่ากู
วาล์ว
แล้วนะมันไม่เข้ากับพี่อ่ะ ยังแน่น
เฮ้ยทำไรเขาอัดคลิปกันอยู่เสียงเข้า ไอ้โง่ พูดมากว่ะ
ต้องดูเกลียวพังเลยเนี่ย
ความลับทางราชการคุณมาทำไมเนี่ย ความลับทางราชการ
ราชการอะไรมึงอะ
เนี่ยกูมีชื่อกูอยู่ในกลุ่มเนี่ย
ไหน
อาทิตย์เนี่ย
อาทิตย์คุยอะไร ไอ้โกโต้
อะไรโตโตนะ
ไอ้โกโต้
ล้างมือก่อน
ไอสาธิตใส่เพชร
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วไม่รู้
โอ้หมดเกลี้ยงเลย
อะไรเพื่อน
วันเสาร์นี้ไปไปผม
ไป
ไปป่ะ
ไป
ไปด้วย ไปอยู่แล้ว
ไปเป้านาเกลือเด็ด
ไอ้ก้ามบอกว่าจะเอารถไป
ก้าวอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ไปไหน
ก็เอารถยนต์ไป
เดี๋ยวกูเทหน้ากูไปแว้น
กลับมาต้องสอบอีก ทางรถไฟเทพนครนะครับ
ใช้น้อยประหยัดประหยัด
กูต้องบอก
อ๋อ
มึงใช้สองรอบแล้ว
โทษทีโทษที
งานสั้น
แต่ไม่เป็นไรใช้ไปเถอะไม่ใช่กู ของไอ้นิกหรือของใครสักคนอะ
กูชื่อมาจากไหนวะ
ก็มึงมีใครซื้อมาซองเล็กอะมึงกับใครกูไอ้ท็อปหมดไปแล้วซอง
Google ให้ลูกพี่ป๋องบอก
กล่องแกซื้อมา
พี่ป๋องเขานั่งบอกว่ากู
อยู่ใครอ่ะ
กูดิ ใจด้วย
มันจำหน้าไม่ได้จริงใช่ไหมไอ้เหี้ยหน้ามันเปลี่ยนจริง
ขอเสียงดังหน่อย
อะไรมึงก็เสียงดังมึงโง่โกโต้
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วครับผมช่างกำลังการ